สวัสดีครับ ผมนายวทัญญู เรือนทอง
ผมนายมงคลศักดิ์จันดวง
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนวังชิ้นวิทยา วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์เรื่องการศึกษาแขนกลระบบนิวเมติก ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
ที่มาและความสำคัญนะครับ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงลักษณะพลวัตสังคมทั่วโลกทำให้ทั่วทุกมุมโลกได้รับผลกระทบ และจึงจำเป็นต้องปรับตัวเพื่อการเปลี่ยนแปลง นวัตกรรมจึงเป็นคำตอบเพื่อให้ก้าวทันและนำการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากส่งเสริมให้เยาวชนมีความสามารถในด้านนวัตกรรม ซึ่งจะทำให้ประเทศได้เปรียบในการแข่งขันกับประเทศอื่น ซึ่งประกอบกับในสภาพปัจจุบันมีการพัฒนาในด้านอุตสาหกรรมเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว ซึ่งจะทำให้ประเทศที่มีความพร้อมของกำลังคน และเยาวชนก่อนได้เปรียบ ซึ่งกลุ่มของพวกเราเล็งเห็นถึงการส่งเสริมและสนับสนุนกำลังคนและเยาวชน ได้มีโอกาสฝึกฝนตนเองในการออกแบบสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์อย่างง่ายด้วยกระบวนการที่ถูกต้องมีคุณภาพ โดยใช้กระบวนการของโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ เพื่อให้เป็นพื้นฐานแก่เยาวชน ในการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ได้อย่างมีคุณภาพ จากความสำคัญ นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์และปัญหาในการพัฒนานวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ดังกล่าว กลุ่มของพวกเรามีแนวคิดในการพัฒนาสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ขึ้นใช้เป็นของตนเอง ที่สามารถตอบโจทย์ในด้านเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ความคุ้มค่า อำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน เป็นที่ยอมรับของสังคม และเป็นต้นแบบในการพัฒนาต่อยอดไปเป็นสิ่งประดิษฐ์อื่นได้ วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อสร้างระบบแขนกลนิวเมติกเพื่อใช้ประโยชน์ในการหยิบจับสิ่งของ 2. เพื่อศึกษาระบบแขนกลนิวเมติกเพื่อใช้ประโยชน์ในการหยิบจับสิ่งของ และ 3. สามารถนำไปเป็นต้นแบบพัฒนาสร้างสรรค์ต่อยอดไปเป็นสิ่งประดิษฐ์อื่นได้ การนำไปใช้ประโยชน์นะครับ 1. นำไปเป็นต้นแบบพัฒนาต่อยอดไปเป็นสิ่งประดิษฐ์อื่นได้ 2. เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการหยิบจับสิ่งของได้ 3. เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการบีบอัดสิ่งของได้ 4. เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการตัดสิ่งของได้ และ 5. สามารถทำงานแทนมนุษย์จากงานที่อันตรายได้
ครับสำหรับอุปกรณ์ของเรานะครับ อุปกรณ์ที่ใช้มีกระบอกลมขนาด 16x50 มิลลิเมตร4กระบอกครับ แล้วก็มีข้อต่อแบบปรับลมได้ 8 ตัว ข้อต่อแบบปรับลมไม่ได้อีก 8 ตัวครับ แล้วก็จะมีสายยางขนาด 1-2 เมตรครับ แล้วก็โซลินอยด์วาล์วลมอีก 4 ตัวครับ ครับสำหรับวิธีการดำเนินการนะครับ 1. ศึกษาข้อมูลหลักการคุณสมบัติของแขนกลและระบบนิวเมติก 2. ออกแบบแขนกลระบบนิวเมติก และสร้างโมเดลที่ได้ออกแบบไว้ 3. ออกแบบการติดตั้งกระบอกลมบนแขนกลระบบนิวเมติก 4. ทดสอบแขนกลระบบนิวเมติกในการหยิบจับสิ่งของ บันทึกผล การยกน้ำหนักและความเร็วในการหยิบจับสิ่งของของแขนกลระบบนิวเมติก 5. ปรับปรุงแขนกลระบบนิวเมติก ในการหยิบจับสิ่งของให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นจากการทดสอบ และเป็นต้นแบบในการนำไปใช้งานต่อไปครับ
ผลการศึกษานะครับ จากการศึกษาการทำงานของแขนกลระบบนิวเมติกนะครับ แขนกลของเราสามารถหยิบจับสิ่งของ ที่น้ำหนัก 600 กรัมนะครับ โดยการปล่อยลม จากการเปิดวาล์วทุกขณะนะครับ ได้เวลาเฉลี่ยที่แตกต่างกันไปดังตารางนะครับ ปริมาณลมจากการเปิดวาล์ว 25% สิ่งของน้ำหนัก 600 กรัม ได้เวลาเฉลี่ยอยู่ที่ 23 วินาที ปริมาณลมจากการเปิดวาล์ว 50% สิ่งของน้ำหนัก 600 กรัม ได้เวลาเฉลี่ยอยู่ที่ 19 วินาที ปริมาณลมจากการเปิดวาล์ว 75% สิ่งของน้ำหนัก 600 กรัม ได้เวลาเฉลี่ยอยู่ที่ 16 วินาที ปริมาณลมจากการเปิดวาล์ว 100% สิ่งของน้ำหนัก 600 กรัม ได้เวลาเฉลี่ยอยู่ที่ 11 วินาที จากผลการศึกษานำไปสู่ข้อเสนอแนะดังนี้ ข้อ 1 หากต้องการให้แขนกลของเรา หยิบจับสิ่งของ ที่มีระยะ มากขึ้น ให้เปลี่ยนกระบอกลมที่อยู่ฐาน ข้อ 2 หากต้องการให้แขนกลของเรา หยิบจับสิ่งของ ที่มีน้ำหนักมากขึ้น ให้ปรับเปลี่ยนกระบอกลมทุกจุดและปรับฐานให้มีความแข็งแรงมากขึ้น